นี่ครับ ว้าว นี่ครับ รถในตำนานนะครับเนี่ย รถนี้ นะครับความเจริญเข้ามาแล้วครับครับ ครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ก็ยอดฝีมือคนหนึ่งครับขุดบ่อสวยมาก ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ฝีมือนะครับนี่ PC 200เอ้ย PC 120นะครับรุ่น 5-5 นะครับรถในตำนานเลยตัวนี้ นี่ครับสเต็ปการขุดนะครับ ตั้งคันรอบนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ อ่านดินขาดครับ นี่ครับ สวยครับ ว้า นี่ครับเราทอยดินไป โคกนู้นนะครับ น้ำขึ้นแล้วนะครับตอนนี้น้ำซึมใต้ล่าง นี่ครับการ ยืนก็ นี่ครับ ระดับอาจารย์แล้วครับนี่ ครับ การยืนรถ ฝีมือครับเรียกว่า บ่อนี้ก็อยู่เขตกรุงเทพนะครับ เขตคลองสามวา ครับ รุ่นนี้ในตำนานจริงๆครับ รุ่นชกมวยรุ่น5ใช้ดีครับ นี่ตัดไฟฟ้าไปบ้างแล้วนะครับเหลือแต่มอเตอร์คันเร่งนะครับ ต่อตรงนะครับ นี่ครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับ120 เคลียร์ลิงโค่นต้นไม้ ครับ สวยงาม แน่นอนครับนี่ การขุดการเกา ครับระดับอาจารย์นะครับ พี่ใจขับมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ประมาณ จะ30 ปีแล้วมั้งครับ
จะ30 ปีโอ้โหขับมานานแล้วเนี่ย การรุ่นอาจารย์แล้วระดับอาจารย์แล้วมางานผมมาเจองานกรุงเทพนะผมจมเลยนะนิมิตใหม่เนี่ยแหละ ผมวางท่อนิมิตใหม่แหละถึงมาอยู่ได้แถวเนี้ย <laughs> ขับมา30 ปีแล้วครับพี่ใจ มาอยู่นี่ได้10 ปีครับเดี๋ยว เวลาบอเสร็จแล้วติดตามตอนต่อไปนะครับ คลิปหน้ามาดูกันตอนเสร็จครับวันนี้เดี๋ยวไปซ้อมรถก่อนครับสวัสดีครับ